เรียนปอนเดอร์ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ทักทายเสาร์วันที่เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นมื้อสุดท้ายเนาะก็กรรมฐานกัน กิจกรรม ประจำ ของวัด ในสาขาให้ละครูบาอาจารย์เพิ่งกำหนดให้มา เป็นอุบาย ในการ ฝึก ฝึกสติ มันต้อง มีกิจกรรมกระตุ้นกัน คนต้องมันต้องหากิจกรรมกระตุ้น มีการย้ำเตือนให้เห็นคุณค่าในการเรียนรู้ละสติเรียนรู้ธรรมะนี่แหละ เรายังบ่เข้าใจในกรรมฐานก็ต้อง เข้มข้นในการ ใช้อุบายนี่แหละ กระตุ้นกัน ชีวิตมันก็ต้องมีกิจกรรมเฮ็ด มีการมีงานมีการ เฉลิมฉลองกันเห็นบ่ มีความ ที่ว่าได้อย่างมากก็ฉลองกัน มันก็กระตุ้นกันให้มีกำลังใจกัน แต่ว่าการกระตุ้นกันในทางธรรมเนี่ยก็กระตุ้นให้เกิดกำลังใจกันในการปฏิบัติธรรม คือวันพระนี่ก็มากระตุ้นกัน มีงานก็มีงานผ้าป่างานกฐิน งานต่างๆนะเอาจัดขึ้นมา งานบุญอุทิศให้พ่อให้แม่ต่างๆงานวันเกิดบางคนก็ มีอย่าง เกิดนะมีเหตุกิจกรรมอย่าง ที่จะให้เกิดประโยชน์ มันเกิดบางคนก็มาทำบุญ มาอุทิศให้พ่อให้แม่และลึกถึงวันเกิดเจ้าของที่เกิดมาก็ย้อน แม่ย้อนพ่อ มันมีก็มีมุมมองที่ต่างกันในการกระทำ แต่การใส่กิจกรรม ที่สิกระตุ้นกันให้เกิดประโยชน์แนวใด ฉะนั้นพุทธศาสนามันก็มีหลาย แบบเนาะหลายกิจกรรมหลายพิธีกรรมมาละ ก็สิกระตุ้นกันให้เสือแบบใด เฮ็ดพิธีกรรมแบบนั้นก็เสือว่าเลยสิได้ขึ้นสวรรค์ พิธีกรรมแบบนี้ก็สิได้ดีมีเป็นไปนะมันก็มีมุมมอง ที่เรายังบ่เข้าใจชัดเจนในคำสอนพุทธเจ้าเราก็มี ความหลงความเชื่อ มันมันยังบ่เกิดปัญญานะ ที่เข้าใจใน ในธรรมนะยังบ่เห็นธรรมนะ ว่าผู้ใดเห็นธรรมเห็นหยังเห็นธรรมก็เป็นบ่ คือเห็น พระพุทธเจ้านะผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราเห็นตถาคต นี่เฮาเข้ามาวัดเฮายังบ่เห็นธรรมยังบ่เห็นพระพุทธเจ้าก็คือยังบ่เข้าใจในคำสอนเพิ่นเฮาว่าเห็นธรรม เอาก็เห็นแต่วัดแต่โบสถ์เห็นแต่พระที่สมมติว่าเป็นพระเป็นชี เห็นแต่ สิ่งที่ปรากฏคือรูปนี่แหละ แต่เรายังบ่เห็นธรรม เราเห็นธรรมเราก็เห็นรูปว่าเป็นธรรมมาละเห็นนามเป็นธรรมมาละ ความหมายของเพิ่นเพิ่นจะให้เห็นธรรม เห็นธรรมก็คือเห็นความ จริงที่บ่แม่นตัวตนเห็น ความรู้สึกที่เสพเป็นสุขเป็นทุกข์กับสิ่งต่างๆนั่นแหละมันเป็นธรรมดามันบ่แม่นเฮาสุขทุกข์ดอก นี่มันเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้กันเห็นบ่ต้องอาศัย อุบายกรรมฐานกิจกรรมต่างๆกระตุ้นกันให้ศึกษาโดยเฉพาะ การฟังธรรม จึงอย่างครูบาอาจารย์จึงเน้นฟังธรรม เน้นกิจกรรมตรงนี้ให้ให้ให้ความสำคัญการฟังธรรม ฟังก็ฟังแต่เรื่องอันเก่าหั่นล่ะแม่นบ่ ฟังแต่เจ้าของเรียนรู้เจ้าของนี่ล่ะ ว่ามันทุกข์มันอยู่มองที่ว่ายังบ่เข้าใจเจ้าของนี่ล่ะบ่ ยังหลงว่าเป็นตัวตนอยู่ เนี่ยมันก็ยากเห็นบ่ขนาดย้ำๆก็ ยังทำลายกำแพงกิเลส เข้าไปถึงใจบ่ได้ กิเลสหนาที่ว่ากำแพงกิเลสหนาความเป็นตัวตนมันหนา ความยึดมั่นถือมั่นหนาว่างบ่ได้ คำว่าว่างบ่ได้มันต้อง มันเป็นย้อนหยังก็ย้อนว่าปัญญานะมันบ่ใช้ปัญญาทำลายกำแพงกิเลส คือพยายามให้ปัญญาครูบาอาจารย์ให้ให้ปัญญาให้ความรู้ ให้ทำลายความเป็นตัวตนคือทำลายกิเลส ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆบ่แม่นทำลายบ่แม่นบ่ให้ยึดบ่ให้มี แต่ให้มีให้เฮ็ดไปการที่การงานนั่น แต่ความหมายคือจิตน่ะมันอยู่ในอาการของปัญญานะอยู่แบบผู้มีปัญญาเนี่ยมันสิอยู่แบบบ่ยึด มีแม้นว่า ธรรมะมาสอนให้ บ่ให้ยึดให้ว่างให้ว่าง มันมีแม้นว่า คือเฮามีแล้วก็บ่เฮามีก็คือทิ่มไป อันนี้มันเป็นเรื่องภายนอก ภายนอกนี่ต้องต้องมี ต้องใช้แม่นบ่ แต่ภายในน่ะเพิ่นมาถึงสอนเรื่องถึงภายในคือเรื่องของจิต ที่มันมีนี่มันมันคือว่าเยอะมันมีนะมันมีอยู่แต่เยอะมันมีก็คือบ่ได้ยึด มีก็เป็นของมันไปมีสักแต่ว่ามีไป ว่าเรื่องที่จะปรุงแต่งให้มี ให้ยึด นี่ความเข้าใจในอุปทานขันธ์คือจิตนะ ขันธ์ก็มีไปบัดนี้เห็นบ่ คือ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 อยู่กับสิ่งที่มีแบบบ่มีนะเข้าใจอยู่บ่ แบบบ่ยึดนั่นแหละแบบเออมันสิเป็นนั่นเลยก็เปลี่ยนไปโลดนั่นน่ะ บ่ได้เป็นทุกข์เป็นทุกข์นำ เลี้ยงหมามันมากเออเบิ่งมันไปว่ามันสิเจ็บมันสิป่วยมันสิตายสิเป็นทุกข์เดือดร้อนนำบ่ เบิ่งใจเจ้าของแบบนี้ อยู่กับสิ่งที่มีนี่อย่าให้เป็นสุขเป็นทุกข์นำอยู่กับผัวกับลูกอยู่แบบบ่บ่ยึด รู้ทุกข์ รู้สุขรู้สิเฮ็ดดีเฮ็ดโสเฮาสิสุขทุกข์นำรู้บ่ แต่แนะนำไว้ในทางที่ดีล่ะบ่ได้ก็บ่ บ่ไม่ได้ก็ปล่อยวางเฉย เหตุปัจจัยมันเว้าไม่ได้มันสิเกิดโทษไปเว้าเขาหลายเขาบ่ละฆ่าเจ้าของ บ่สูญขึ้น <laughs> ก็พยายามเว้าด้วยปัญญา คนพาลอย่าไปคบ แม้แต่รู้เจ้าของเป็นพาลก็อย่าไป เว้าไปจ่าไม่ดีอย่าไปเว้าเสวนากับคนเมาเนี่ย จะไปสอนอีหยังคนเมา คนเมากายบ้านแล้วจะไปสอนเขาบอกว่าเป็นบ้าแหละเจ้าของก็เลยเป็นบ้าไม่แม้นเขานี่เป็นบ้าเขาบ้าอยู่แล้ว เมาเขาโวยวายเสียงดังโวกวาก ก็เซ้ยไปแหละโอ้ย โวยวายอย่างนี้เนี่ยตาเลือกมาหาเจ้าของกัน <laughs> ไม่เข้าใจธรรมชาติคนเห็นบ่ หาเรื่องให้เจ้าของทุกข์ว่าเจ้าของฉลาด มีแม้นเห็นบ่เราต้องเรียนรู้ใจเจ้าของนี่แล้วก็เรียนรู้อยู่ในโลกว่า แบบนี้ควรสิทำตัวแบบใดกับคนแบบนี้ คนเมาเนี่ย ควรทำตัวแบบใด ควรบอกไปคุกคีกับเขากันแล้วแต่มันสิเป็นพิษเป็นภัยกับเฮากับเจ้าของบ่ได้เกิดประโยชน์ จะไปเว้าสอนอีหยังเขา มันเรียกเขาสร้างเมาเขามีสติคนนั้นมันจะเว้ารู้เลย โผเมามากมันละ สอนโผ เขาปั่นเขาสิฟังเจ้าของ คนผู้เว้าก็ต้องแบบนี่มีสติพระเจ้าก็ ว่าห้ามพระภิกษุสงฆ์สอนกับคนที่มีอาวุธคนที่กางร่มคนที่ใส่โมกก็คือหมายถึงว่าคนที่บ่ เคารพนะเออผู้ที่ฟังธรรมนี่ต้องเคารพ ต้องเออแต่งตัวสะอาดใส่ผ้าขาวมาในนี่เออพร้อมที่จะฟังธรรมนี่ มีความตั้งใจที่จะฟัง นี่เพิ่นจึงบอกเพิ่นจึง สอน แต่ว่ายังยังมีศรัทธาเพิ่นยังมีสอนนี่บอกคือพาหิยะนี่ละฟ้าวอยากฟังแห้งมันยังบ่มีสมาธิยังบ่มีสติอ่ะนะ อ่ะเขาสองสามเทื่อจน พาหิยะนี่เออผ่อนคลายความอยากฟังแห้งลงอ่ะนะอยากฟังธรรมแห้งลงก็ผ่อนคลายลงแล้วก็เออ มันก็สงบสงบแม่นบอกเออมันก็เออตั้งใจฟังแล้วบัดนี้ มันก็ต้องมีจิตที่ศรัทธาประกอบเข้ามาก็สิได้ให้เจ้าของตั้งใจฟัง คือตั้งใจฟังธรรมะแล้วมีความศรัทธาเด้ มีความเคารพ มันก็ได้ตั้งใจ ไปคือเฮาไปหาครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าอย่างเฮาตั้งใจฟังเพราะเฮาศรัทธาแม่นบ่ เฮาก็สิได้ประโยชน์หลาย นั่นแหละมันจะอยู่ที่ความ ตัวเจ้าของทั้งหมดที่จะ เนี่ยปรับตัวในใดที่จะเอาประโยชน์จากสิ่งที่มัน เอ่อ ที่เฮาสิได้รับประโยชน์สูงสุดนี่มันก็ต้องอาศัยตรงนี้แหละเป็น เป็นพื้นฐาน แต่ธรรมะนี่อธิบายให้เฮานี่ได้อยู่กับสิ่งต่างๆแบบมีปัญญา แล้วก็เฮาก็สิบ่ทุกข์ มันก็สิบ่หลง เฮาก็สิบ่เสพ มันสิบ่หาเรื่องกับสิ่งที่มัน เอ่อ ปรากฏ นี่คนเฮามันไหลไปละ อิหยังเกิดขึ้นก็ปรุงแต่งไป คือว่าบ่มีสตินั่นล่ะ บ่มีการเรียนรู้ธรรม เนี่ย เฮา ถ้าเฮามีสติมีความเข้าใจ เฮาก็สิเบิ่งเจ้าของ บ่เกี่ยวกับผู้นั้นผู้นี้ดอก เอ่อ ชีวิตเฮาต้องรับผิดชอบเจ้าของ ไปวุ่นวายกับผู้นั้นผู้นี้หลาย ธรรมะให้เบิ่งเจ้าของ เพื่อก็ซอยเพื่อบ่ได้ พระพุทธเจ้ามาบอกเฮา ครูบาอาจารย์มาบอกหากลอุบายให้เฮาใช้ให้เกิดประโยชน์ เพื่อเข้าใจในกิจกรรมที่เฮ็ด เข้าใจในกรรมฐาน เอ่อ มีแม้นว่ามาบังคับกัน มันเป็นอุบายให้เฮาเรียนรู้กิเลสในใจ การบ่เว้า การบ่คุย การบ่คุกคีในหมู่คณะเนี่ยก็คือคำสอนพระพุทธเจ้าหั่นล่ะ ไม่คุกคีในหมู่คณะ ให้อยู่ผู้เดียวหั่นล่ะนะ คือกรรมฐาน คือเบิ่ง คือหมายถึงว่าเฮานี่ชีวิตเฮานี่อยู่ผู้เดียวอยู่แล้ว คือว่าเฮาสิอยู่กับไผหลายๆคน แต่มันก็คิดปรุงแต่งอยู่ผู้เดียวแม่นบ่ สุขทุกข์อยู่ผู้เดียว คนหลายอยู่ แต่เขาบ่ฮู้ได้ว่าเฮาคิดปรุงแต่งหยัง อยู่กันหลายๆคนเนี่ยนี่แม่นบ่ คือไปนั่งเบิ่งมวยเบิ่งบอลเบิ่งนักร้องเนี่ยนี่ แต่ละคนก็ปรุงแต่งไปคนละอย่าง บางคนอ้อ ส่วนมากมันก็สิไปเสพไปปรุงแต่งให้มีกูสุขสุขแล้วก็ร้องไซโยโฮหิ้วไปมีความสุขหลาย ไปเบิ่งบอลนี่ก็เออถ้าทีมเจ้าของยิงเข้าก็ดีใจก็โดดโลดเต้นทีมนึงเจ้าของเธอยิงประตูแพ้ก็เศร้าซ้อยหายแหละหายประตูหายนักบอลเบิ่งกันเนี่ยไหนวักอันนี้มันคือมีป้องกันมันก็มีเตะขามันโลดหน้ามันสิสู้ใส่ผู้เล่นมีจิตปรุงแต่งไปเป็นทุกข์ส่วนผู้ชนะก็ดีใจโอ้เก่งเก่งเอ้ยเจ้านี่ยิงสุดยอดเลยว่ะยกย่องเขาเพราะว่าเขาเฮ็ดให้เฮามีความสุขเออเขาร้องให้เฮามีความสุขร้องเพลงเสียงเอาที่เฮาเสพเขาบ่ได้ฮู้เรื่องเขาก็ทำหน้าที่เออก็หลงคือกันคนเล่นคนแสดงกันผมว่ากูกูเก่งกูร้องเพลงม้วนเออมันมีตัวตนไปทั้งหมดทั้งคนแสดงทั้งคนเบิ่งต่างก็แสดงให้หลงซึ่งกันและกันพระพุทธเจ้าเพิ่นจังว่าเออการแสดง นักร้องนักการแสดงเนี่ยนะ แสดงให้ มาเต้นมาอยู่เนี่ยนี่กามตกนรกทั้งหมด แสดงให้คนเกิดกิเลสนะนะเนี่ยนี่เราต้องเบิ่งพิจารณาว่าเราไปเบิ่งนี่มันมันเกิดกิเลส นี่แหละให้หลงมีตัวตน ให้หลงในกามให้หลงทำบาป เพราะสื่อที่เราเห็นนี่มันกระตุ้นให้เรานี่เกิดราคะ ความกำหนัดยินดีในรูปเกิดโทสะโมโห เห็นบ่ ไปฟ้อนรำไปเต้นรำเสียงกันเห็นบ่เกิดโมโหเนี่ย เขาเหยียบตีนเขาก็แทกอย่างนี้เต้นโกนแทบบักอันนี้ตีกันเนี่ยเกิดโมโหขึ้นมา นี่แหละเกิดความโง่คือความหลง นั่นแหละสื่อมันกระตุ้นในเฮานี่ เกิดกิเลสตัณหาเฮาบ่ฮู้บ่ศึกษาก็โอ้ยแต่ว่ากูมีความสุขไปแสวงหาเหยื่อ มันขึ้นรูป นักร้องสาวงามแต่งตัว ห่มน้อยห่มน้อยเนี่ยโอ้ยเป็นตางามแท้ ไปเบิ้งอะไรแบบนี้เหมาะกับ ผู้ชายมากแม่ยิ่งก็ไปเบิ้งดาราหล่อๆกรีดกราดกัน มีพ่อยกแม่ยกเห็นอยู่บ่ นักร้องหมอลำนักร้องลูกทุ่งเขาต้องมีคนมักแล้วเขาจะเอาเงินไปให้เขามีความพอใจเห็นบ่ มีแม่ยก ให้ พวงมาลัยเป็นแสนพวก พระเอกลิเกเนี่ย ให้เป็นล้านก็มีเป็นแสนไม่ฮอดล้านอาจจะฮอดก็ได้ คือมีความพอใจนะเห็นบ่เขายอมได้เห็นบ่ เออ นี่แหละมันคนมันหลงไปมันมีความสุขมันก็โอ้ยรู้สึกดีนะ เป็นไปแน่นั้นได้แต่ว่าให้ทำบุญนี่ ร้อยหนึ่งได้เออแม่นบ่ เดี๋ยวนักร้องเฮ้ยอย่างนี้โอ้ยเต็มที่ละ มีความพอใจอย่างนี้ เดี๋ยวมันมีความสุขกับสิ่งนี้นะ อืมมีความพอใจมีความสุข ที่ให้อย่างก็ให้หมด คนหลง ชีวิตเฮามันต้องอยู่ด้วยการศึกษาด้วยการเรียนรู้อุปทานขันธ์กิเลส มันสิเห็นลวดธรรมชาติของคนทั้งหลายที่เพลิดเพลินไปกับรูปเสียงกลิ่นรสมันเห็นกิเลสลวด มันเข้าใจมันที่มันเข้าใจไม่แม่นว่า ว่าเขาโง่ดอกแต่มันหูว่าเจ้าของนี่แหละโง่เรียนรู้กับเจ้าของนี่แหละเจ้าของก็เคยเป็นแน่นั้น เออ อย่าไปเบิ้งบอลอย่าไปเบิ้งนักร้อง บอที่สิกระตุ้นให้เอาการละเล่นต่างๆเนี่ยนั่นแหละคือเรื่องของอบายมุข ไปดูการละเล่นเนี่ยเป็นอบายมุขการละเล่นก็คือการแสดงให้เรามีความสุขนั่นแหละ ทางอบายมุขสี่ การพนัน การนักเลงไม่นิ่งน่ะเด้บ่ อบายมุขสี่มีอย่างนี้ความเกียจคร้านอีกอย่างนึงเนี่ยปะอบายมุข ยึดให้เสื่อมอะนะ นี่แหละเฮามีอยู่ในตัวเฮานี่ ขี้คร้านก็เป็นทางอบายมุขคือกันได้ เออ ขี้คร้านภาวนาขี้คร้านเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่นะมันเป็นทางเสื่อมบ่รู้จักชีวิตที่ดำรงอยู่อะนะ บ่รู้จักขวนขวายใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์ บ่รู้จักขวนขวายอหย่างที่มันเป็นบุญ อยู่ซื่อๆบ่เฮ็ดหยังเนี่ยชีวิตมีโอกาสได้ เฮ็ดความดีก็บ่เฮ็ดเพลินไปกับการได้นอนคิดแต่ว่าสิได้หยังมีความสุขกับหยัง ความหลงคล้ายๆกับหมา คนนี่บ่มีความคิดนี่สิขี้ขลาด คนมีความฉลาดก็สิขวนขวาย ในการ เฮ็ดกระตุ้นให้เจ้าของทำความดีเห็นบ่ แล้วมาอยู่วัดครูบาอาจารย์จึงพยายามกระตุ้นให้เกิดกิจกรรมที่จะกระตุ้นกัน บ่ให้เจ้าของแต่ละคนขี้ขลาดนั่นล่ะ พยายามหางานให้เฮ็ดการฟังธรรมฟังเทศน์ สวดมนต์ คนมันมันอยู่ในอำนาจของกิเลสแล้วมัน นั่งคิดนอนคิดมันคิดไปในเรื่องกามทั้งนั้นแหละ ไม่ได้คิดในเรื่องของการที่จะละ ความเห็นผิด บ่มีความดำริออกจากกามนะเออมีความดำริ มีมีความเห็นโทษโอ้เห็นใดๆเฮาจังมันคือยังหลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรสเนาะ คือมีความดำรินี่แหละปัญญาตรงนี้ก็ได้ เห็นโทษ ที่เฮาเป็นทุกข์นี่ก็ย้อนว่าเจ้าของมีกิเลสมันหลงในกามนี่แหละยังใดๆมันจึงหมดกามนี่บอกพระเจ้าก็ชี้ให้เห็นโทษของกาม ชี้ให้เห็นโทษของการไปเป็นเทวดา ชี้ให้เห็นโทษของการไปเป็นเศรษฐี หลงมันหลงเกิดมาเป็นเศรษฐีก็หลง ในทรัพย์สมบัติว่ามีความสุขกับสมบัติ ชี้ให้เห็นโทษของการหลงว่าเจ้าของงาม เห็นบอกเขมาเทรีเนี่ย มเหสี เจ้าพิมพิสารหรือว่ารู้ รู้อย่างรู้รูปานันทะนี่ก็ น้องเนาะ น้องพระพุทธเจ้าเนี่ยหลงในความงามเจ้าของ ว่าเจ้าของงาม ว่าบ่จะไปหา พุทธเจ้าบ่จะเข้ามาวัดเข้ามาวัดแล้วพระสิสอนให้เบิ่งว่าร่างกายเฮาเป็นของเน่าเหม็นเห็นบ่เฮาบ่จะไปวัด พระพุทธเจ้าตำหนิ บ่จะไปนางเขมาเถรีก็ได้ จนพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยแต่งก่อนให้ว่าเออวัดนี่โอ้งาม วัดเวฬุวันมันมี สิ่งสวยงามเออเพิ่นละมักแหละเนาะความงามเด้เออมองใดงามเห็นบอกคนก็อย่าไปเบิ่งอย่าไป โอ้มันเป็นที่ที่งามเด้ไปไปเบิ่ง <laughs> ไปพระพุทธเจ้าก็อยู่หัน เอออามาตย์กับใช้แผนเนาะอามาตย์ก็พัดได้ผ้าไปแล้วเออ ทำท้าว่าพระพุทธเจ้า อืมเฮ็ดตำทาอย่าพาย่างไปแล้วไม่ได้ตำทาดอกเขาวางแผนให้เพิ่นไป อืมพระพุทธเจ้าก็นิมิตให้เห็นรูปมันล่ะเห็นรูป สาวงามนางพัดเพิ่น งามก็เพิ่นอีหลายเท่าหั่นล่ะแต่เราว่าเจ้าของงามแล้วโอ้ผู้นั้นงามก็เฮาต้อง เป็นหลายเท่าไว้ แล้วก็เฮ็ด นิมิตแสดงอานุภาพฤทธิ์นั่นล่ะให้แก่ให้เหี่ยว เออให้ให้เห็นหนังเหี่ยวตาโปตาโล หัวเงาะ <laughs> เหี่ยวลงมาเลยก็ย่อลง เน่าเหม็นร่างกายล้มตึงลงไปเน่าเหม็น เห็นโครงกระดูกอ่ะ เออเห็นให้เราเห็นผู้เดียวหั่นล่ะผู้อื่นก็บ่เห็นดอก คือการแสดงธรรมด้วยฤทธิ์นะนะให้เห็นสังขารบ่เที่ยงอะนะ เออให้มันเป็นเหมือนกับฉายหนังให้เห็นเลยว่านี่นี่งามความงามนี่แหละที่เจ้าหลงเนี่ยนี่แหละสักมื้อมันก็แก่ก็เหี่ยวก็ตาย กลายเป็นกระดูกกองอ้อยเนาะ อืม แล้วเขาก็เอาไปทิ่มเอาไป โยนทิ่มกระดูกที่ว่าตัวเจ้าของเจ้านี่ก็ได้มีประโยชน์หยัง หาประโยชน์ไม่ได้เดี๋ยว ร่างกายนี่นะ ดังนั้นเรามีชีวิตเราเรียนรู้อยู่กับกายนี่หาประโยชน์ได้ด้วยการเรียนรู้ว่ามันบ่เที่ยงเนี่ยมันเหมือนเฮา นี่หาประโยชน์ได้ด้วยปัญญาตรงนี้ ได้มีอัตภาพมนุษย์ได้มีการ มาฟังธรรมให้เกิดปัญญาเลยค่ะอ๋อเรียนรู้กันเลย ให้ฟังเทศน์ฟังธรรมคู่มือกันมันสิมีเข้าใจบ่ กอกหูอยู่ในนี้ตอกย้ำกันอยู่ในนี้ให้มีหลักธรรมที่มั่นคง พิจารณาจิตใจเจ้าของเนี่ย อย่าไป อย่าสนใจในคำเว้าผู้นั้นผู้นี้เจ้าสิสุขกับผู้นั้น ผู้นี้เฮ็ดให้เจ้าทุกข์ <laughs> เบิ่งใจเจ้าของบ่มีไผเฮ็ดให้เฮาสุขเฮาทุกข์ มันมีกิเลสนั่นแหละมันจึงไปหลงสุขหลงทุกข์กับผู้นั้นผู้นี้ แต่มาหลงสุขหลงทุกข์กับพระพุทธเจ้าหลงสุขหลงทุกข์กับครูบาอาจารย์เนี่ยนี้ คือความโง่เจ้าของปรุงแต่งไปหมด หลวงพ่อดีหลวงพ่อมีดีอาจารย์ดีอาจารย์มีดีก็ความคิดเจ้าของมันล่ะ มันมีกิเลส มันเข้าใจธรรมชาติของกิเลสมันก็บ่ได้ปรุงแต่งผู้ใดให้สุขให้ทุกข์ดอก มันเห็นความโง่ ทุกอย่างมันก็ดูธรรมชาติก็เก้อเขา หมาก็อยู่ของเขากาก็อยู่ของเขา เราไปปรุงแต่งให้มันให้ให้ให้ทุกข์ บังคับให้มันเฮ็ดได้ดังใจเฮา นั่นแหละผู้ใดเฮ็ดให้ดังใจก็ว่าดีอะไรเห็นบ่ มีความสุข ความสุขก็เอาเงินไปให้ มีศรัทธานะก็ศรัทธาคือกันแหละ เอาเงินไปให้แม่ยกเอาเงินไปให้นักร้อง เพราะว่า เฮ็ดเจ้านั่นเฮ็ดให้ค่อยมีความสุขค่อยเลยเอาเงินมาให้เจ้า <laughs> แต่ว่าเอามาทำบุญเนี่ยมันไม่แม้นเรื่องของว่า เอออันก็มันก็มีอยู่แม่นบ่การทำบุญเฮ็ดให้เรามีความสุขนี่มันหลงบุญอันนี้ก็ อืม อันนี้แหละควรเอาเงินมาให้เพราะว่าจะได้บุญจะได้ความสุข ทำบุญ แต่มันก็เป็นไปได้อยู่หั่นแหละแต่ว่าเอาเงินไปให้นักร้องนี่มันมันคนละอย่างนะมันเป็นเสริมกิเลสนะนะอันนี้มันเป็นการละกิเลสอยู่เพราะเห็นบ่ศรัทธาในความดี เออมันคนละอย่างเด้ อันนั้นก็สนองตัณหาเขาเป็นไปด้วยกิเลสตัณหา เออคือไปแต่งงานกันในนี้แหละ ค่าดอง ลูกสาวสองแสน <laughs> ต้องหาเงินเลยนะเอาเงินหาเงินไปขอไปขออย่าง ไปเอารูปเสียงกลิ่นรสแล้วมาเสียบอะไรไหมไม่ยิ่งนะละมีความสุขเอาเขาจะได้มา ทางผู้สาวก็เจ้าต้องหามาให้ได้เด้อ หรือบางคนก็ว่าเอ้ยบ่ต้องเอาค่าดองเนาะเฮามักกันอยู่นำกันโลดอย่างนี้เห็นบ่ คือคือว่าเนี่ยมันมีความหลงกันว่าเจ้าก็สิเป็นคนดีเจ้าสิเฮ็ดให้ข้อยมีความสุข เจ้าก็คือกันเจ้าก็เฮ็ดให้ข้อยมีความสุข นั่นแหละคือตัวตนตัวกูแต่คนหลงกันก็เลยมาอยู่นำกันก็ เฮ็ด ทำมาหากินนำกันไปนี่ เซ่เป็นตัวเป็นตนนี่คืออุปทานขันธ์ ส่วนมากสิอยู่กันแบบหลงๆแบบนี้แหละ แล้วก็บ่ได้รู้ว่า เจ้าของเป็นทุกข์กัน เพราะบ่มีข้อมูล มาให้เรียนรู้ แล้วก็บ่รู้บ่สนใจถึงสิมีคำสอน ให้เรียนรู้ก็บ่บ่สามารถมามารู้ คือบ่สนใจนะบางคนนี่เขาสิเพิ่นกับโลกนั่นแหละ น้อย แต่ผู้สนใจก็มีอยู่หั่นล่ะผู้สนใจในธรรม เรียนรู้ แต่มันก็ยากยากที่เข้าใจ คนเข้ามาวัดก็โอ้ยอาจารย์ใดดังอาจารย์ใดดีเนาะลง YouTube ดังมีคนเบิ่งหลายไปแห่ไปไปฟัง <laughs> เออหาอาจารย์นั่นแน่อาจารย์นี่แน่ เออเสียไปแหละว่าโอ้ยคักคักเอ้ยนี่เราเอาเถอะอยู่โอ้ ผู้ใดเนาะสิเฮ็ดให้เราถือใจ ไปแบบมีกูไปไปฟังเพื่อพอใจ นี่ก็บ่ได้ปัญญาอหย่าง มันเข้าใจแล้วมันบ่ไปดอก มีแต่ หาสถานที่ภาวนาอยู่ผู้เดียวในป่าในเขาก็ได้ หาวัดที่ว่าส่งเสริมการปฏิบัติธรรม นี่มันถือกับจริตเจ้าของก็จบนะแม่เฮ็ดให้มันให้เจ้าของจบจะไปเสพคนนั้นคนนี้เฮ็ดหยัง จะไปหาพระอรหันต์อยู่ไสก็อยู่ในตัวเจ้าของนี่เด้ พระอรหันต์ก็ได้ละกิเลสละตัวกูก็เป็นแหละ นี่ไปลงแต่พระอรหันต์ข้างนอก อรหันต์ข้างในใจเจ้าของก็มีคือกันนั่นเด้ผู้ไม่มีกิเลสก็เฮ็ดให้เจ้าของยังมีกิเลสมันก็บ่ทุกข์ ศึกษา ที่จะไปเบิ่งนี่ไปทำบุญกับอาจารย์นั้นกับหลวงพ่อนี้ เนาะก็เฮ็ดบุญกับเจ้าของฮะแม่เฮ็ดแนวใดเฮ็ดบุญก็ละกิเลสนี่เด้ เข้าใจบ่คำสอนพระพุทธเจ้า บางคนเห็นบ่ สิไปหาพระพุทธเจ้าหรือไปหรือ ได้ยินนี่อย่างได้ยินพระเทศน์ โอ้พระพุทธเจ้าสอนในนี้ในนี้โอ้บ่ไปแล้วเห็นบ่ เขาหูแล้วว่าพระพุทธเจ้าสอนเราก็ก้าวไปภาวนาเนี่ยบรรลุอรหันต์ ไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าเลยนั่นล่ะผู้เห็นธรรมผู้เห็นเรา ตถาคต นั่นล่ะคือสิ่งที่พระพุทธเจ้า ต้องการคือพุทธประสงค์เพิ่นน่ะ น้อมนำคำสอนเพิ่นไปประพฤติปฏิบัติให้พ้นทุกข์ แม้นว่าเขามาวัดมันตาโซ่ซะเดี๋ยวหายเดี๋ยวแย่งอาหารเดี๋ยว แย่งสร้างวัดแย่งกุฏิอยู่ คือว่าอะไรแย่งที่กันอยู่ มันไม่ได้ดูความเป็นเฮาความเป็นกิเลสในใจ ไม่ได้สังรสสลดสังเวช ไม่ได้ซึ้งอะไรบ่ซึ้งในธรรม มีการน้อมใจไปสวดมนต์แปลก็บ่ซึ้งในคำสอนเพิ่น พิจารณาไปนำแหมมีสติแหมให้มันได้ประโยชน์จากการทำกิจกรรม เมื่อเราเข้าใจในการทำไปเราก็จะเห็นว่าเออ ทุกอย่างก็คือรูปนามเกิดดับทุกอย่างเป็นธรรมะ บ่ต้องไปเฮ็ดหยังดอกบ่ต้องปฏิบัติหยังดอกนี่ <laughs> มันสิเข้ามาสู่จุดของความว่างเฉยในใจเจ้าของ ก็คือความเข้าใจ เฮ็ดหยังก็เลยเป็นการปฏิบัติธรรมไปหมด บ่บ่ต้องมีรูปแบบหยังมันมีทุกขณะขณะแหละการปฏิบัติธรรมบ่มี จำกัดการเป็นอากาลิโก ไม่มี การจับกัดกัดการ <laughs> ทุกเวลาทุกขณะมีสติมันก็ได้ภาวนา หนังขี้ก็เห็นความบีบคั้นของสังขารบ่เที่ยง ความเกิดดับของรูปนาม ความหลงยึดมั่นบ่ เนี่ย ทุกอย่างสอนให้เฮา ว่างทั้งหมดแหละแต่เฮาบ่มีการเรียนรู้ ชีวิตประสบการณ์ชีวิตคือครู ครูคือผู้สอนนั่นล่ะ สอนให้เฮาปล่อยว่างสอนให้เฮาละโหตายเขาก็สอนให้เฮาละว่าบ่แม่นโหเจ้าเด้อนี่ตายไปแล้ว ลูกเจ้าก็สอนให้เฮาละให้ว่างบ่แม่นลูกเจ้าเด้อมันยังสิยึดว่าลูกกูของกูอยู่ นี่เราบ่มีสื่อมาให้เรียนรู้ ถึงที่แม้นมีสื่อมาให้เรียนรู้ก็ยังบ่ยอมว่างเห็นบ่ยังยึดอยู่บ่แม่นแนวใด ยังเป็นทุกข์กังวลใจอยู่เห็นบ่มันได้แม่นง่ายๆได้กิเลส นี่แหละก็ตัวไผตัวมัน พระสงฆ์ก็ทำหน้าที่มากระตุ้นให้นี่แหละครูบาอาจารย์ก็หาอุบายให้เราได้ศึกษากรรมฐาน